โอเค เอาละครับกับพวกผมเคนเคซี่ทีวีนะครับ วันของไบครับ Pocket Edition ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง กันแล้วนะครับ อ่า ออกมาใหม่ๆก็โหลดกันเลย ผมเปิดเซิร์ฟใหม่เลยครับ นะ ผมจะมารีวิวไข่ว่ามีไข่อะไรใหม่มั่ง ไข่ที่มาใหม่ก็น่าจะมีไม่กี่อันนะครับ เสียงอาจจะเบาหน่อยเพราะว่าเออ คนในบ้านหลับจึงต้องพูดเบาๆนะครับ อ่ารอโหลดเลย อย่าหลุดสิลูก บินฝั่งนี้ อ่า ผมจะไม่สอนอะไรมากนะ ผมจะพามาดูไข่เฉย ผมบอกแล้ว เอาแต่ไข่ที่แปลกนะ อันนี้ไข่ใหม่ อ่า ไข่ตัวอะไรเรามาดูกันเลย อืม เห็นด้านบนนะครับ มันเป็นตัวทดลองอยู่ ไข่เหมือนแมวเหมือนเสือครับ เหมือนแมวกับเสือรวมพันธุ์กัน ไม่รู้เป็นไรนะครับ อืม อืม อาจจะได้ยินเสียงรถดังหน่อยนะครับ จะเอาไข่ใหม่ อ่า เจ้านี่คือไข่หลายคนคงรู้นะครับ มันคือ ท่าน แก๊สของเรานั่นเองนะครับ มันคือแก๊สนะครับ อ่า ข้างๆแก๊สมันเป็นตัวอะไร อย่าหลุดดี ถ้าโทรศัพท์ไม่หลุดได้นี่ให้ลาไป อ่า ต่อไปนี่ก็คือ ที่ไฟของเรานี่เองครับ อ่า ขอจบ part นี้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้ากดติดตามจ้าตาดีกันทุกคนนะครับ ฮะ อะไรนะ